สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ของฝากอยากให้รวยค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นหนึ่งเด่นห้าสองตัวหนึ่งสองหนึ่งแปดค่ะ ต่อมาเลขพระบอกค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาน้ำทิพย์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดแปดล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเพชรพหุลาภค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดแปดล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นหกเด่นศูนย์สองตัวหกสองหกสามหกเก้าหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแปดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ ต่อมาเสือตกถังค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดเจ็ดล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นสี่สองตัวศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ต่อมาชินคองหลอดค่ะสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดแปดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะมีหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดแปดแปดค่ะ ต่อมาเลขแปดทิศค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดเจ็ดล่างค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นสองสองตัวล่างศูนย์สองสามสองค่ะ ต่อมาเลขพลังจักรวาลค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์วิหคค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเอาให้รวยค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นสามเด่นเก้าสองตัวสามสามสามหนึ่งสามสองสามสี่สามเก้าค่ะ ต่อมาเลขธูปปู่ค่ะให้เด่นสี่เด่นสองเด่นสามค่ะ ต่อมาปฏิทินคำชะโนดค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นสามสองตัวสองหนึ่งสามหนึ่งสองสี่สองห้าสามสองสามสี่ค่ะ ต่อมาขุนพี่พรค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดและแปดค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าเด่นหกเด่นสองค่ะ ต่อมาสูตรล็อกประจำวันค่ะสองตัวบนล่างงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าศูนย์บนและแปดเจ็ดล่างค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์และเก้าค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นหกเด่นแปดค่ะ ต่อมาอุดเชียงใหม่ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาคัมภีร์เรียงเบอร์ค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นศูนย์เด่นสามเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ต่อมารวยฟ้าฟาดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เก้าบนค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นแปดสองตัวสี่สามสี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่แปดสองแปดเก้าเจ็ดแปดหกแปดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ